ไม่มีใบขับขี่เคลมประกันได้หรือไม่ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าไม่มีใบขับขี่กันก่อนนะคะ ไม่มีใบขับขี่จะหมายถึงคนที่ไม่เคยทำใบขับขี่เลย หรือว่าคนที่เคยมีแต่โดนคำสั่งเพิกถอนแล้ว จะเรียกว่าไม่มีใบขับขี่นะคะ ส่วนคนที่มีใบขับขี่แล้ว อาจจะทำหาย หรือว่าโดนยึด หรือว่าลืม กรณีนี้เราจะเรียกว่ามีใบขับขี่นะคะ ในเรื่องของกฎหมายจราจร ถ้าหากว่าท่านขับรถไปไม่มีใบขับขี่นะคะ ก็จะมีความผิดตามกฎหมายนะคะ ส่วนในเรื่องของประกันนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองกรณีด้วยกันนะคะ กรณีแรก ถ้าหากว่ารถคันนั้นมีประกันภาคบังคับ หรือว่าพรบนะคะ ถ้าหากว่าท่านขับรถไปเกิดอุบัติเหตุไม่มีใบขับขี่ พรบก็จะคุ้มครองทุกกรณีนะคะ กรณีที่สอง ประกันภาคสมัครใจ หรือประกันชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสองบวก ชั้นสาม ชั้นสามบวกนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองกรณีเหมือนกันนะคะ กรณีแรกคือเราเป็นฝ่ายถูก ถ้าหากว่ารถของเรามีประกันชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสองบวก หรือว่าสามบวก ประกันก็จะรับผิดชอบค่าซ่อมรถของเรา แล้วไปเรียกร้องค่าเสียหาย จากคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดแทน แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำประกันรถคันนั้นไว้ หรือทำเฉพาะประกันชั้นสาม เราก็ต้องไปเรียกร้องค่าเสียหายจากคู่กรณีเองนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการไม่มีใบขับขี่ในกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูก ประกันก็ให้ความคุ้มครองเหมือนเดิมนะคะ กรณีที่สองคือเราเป็นฝ่ายผิด ถ้าหากว่าเราไม่มีใบขับขี่ คือไม่เคยทำ หรือว่าเคยมีแต่โดนเพิกถอนแล้ว ประกันจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะคะ แต่จะชดเชยความเสียหายของบุคคลภายนอกตามเงื่อนไขในกรมธรรม์นั้นๆ ในกรณีที่เราไม่ได้พกใบขับขี่ หรือว่าลืม หรือว่าทำหาย หรือว่าใบขับขี่โดนยึดอยู่ เราก็จะต้องคัดลอกสำเนาใบขับขี่เราไปนะคะ กรณีนี้ประกันก็ยังจะคุ้มครองทั้งรถของเราและรถของคู่กรณีค่ะ แต่แต่ถึงแม้ว่าประกันจะให้ความคุ้มครองกรณีไม่มีใบขับขี่นะคะ เราก็ควรจะพกใบขับขี่ดีกว่านะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะทำประกันภาคสมัครใจและภาคบังคับในราคาสมาชิกเพื่อลดรายจ่ายนะคะ ก็ทักทายถามมาได้นะคะ หรือว่าต้องการที่จะทำประกันชีวิตประกันภัยทุกชนิดในราคาสมาชิกนะคะ ก็ทักทายถามมาได้ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ